สวัสดีครับ วันนี้ครัวเที่ยวตามใจมีเมนูมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นเมนูแกงป่าปลาดุกนะครับ โดยที่จะตำเครื่องแกงเองนะครับ วัตถุดิบเราจะมีดังนี้นะครับสำหรับเครื่องแกงนะครับ จะมีกระชาย มีตะไคร้ มีกะปิ มีผิวมะกรูด มีรากผักชีนะครับ มีเม็ดพริกไทยนะครับ มีขมิ้น มีกระเทียม หอมแดง มีข่านะครับ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้า อย่างเม็ดใหญ่จะเอาไปแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูแห้งนะครับ สำหรับ เครื่องแกงจะมีแค่นี้นะครับ การตำเครื่องแกงทุกครั้งต้องใส่เกลือเข้าไปนะครับ เพื่อพริกเราจะแหลกเร็วขึ้น หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเอาพริกลงไปตำก่อน ครับเอาพริกขี้หนูแห้งลงไปตำก่อนเดี๋ยววันนี้จะตำเครื่องแกงเหลือไว้นะฮะก็เลยตำเยอะนิดนึง เดี๋ยวเราตำพริกให้แหลกก่อนนะครับ ตามด้วยข่านะครับเอาของที่แข็งๆนะครับตำก่อน เดี๋ยวตำข่าให้ละเอียดก่อนนะเดี๋ยวค่อยตะไคร้ตามนะครับ ตามด้วยตะไคร้นะครับ ใส่ไปเลยตำให้หมดเลย แล้วก็ผิวมะกรูดนะครับ ตามด้วยพริกไทยเม็ดนะครับ จริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยผมตามเครื่องแกงบ่อย เข้าครัวกันนะลุงนะ แล้วพอมาช่วงหลังนี่พอมาทำงานแล้วเนี่ยก็เลยทิ้งหมดเลย เลือกที่จะลืมนะครับ จริงๆแล้วสมัยก่อนนั่งตำกันจน รากผักชีนะครับ แล้วก็กระชาย แล้วก็ขมิ้นนะครับวันนี้จะเพิ่มความพิเศษด้วยขมิ้น จะได้สีสันที่ สวยงามนะครับ แกงป่าวันนี้ต้องเผ็ดร้อนนะฮะ เครื่องแกงเราต้องถึงครับ ครับตามด้วยพริกชี้ฟ้า ที่แช่น้ำนะครับ ทีนี้เราแช่น้ำแล้วมันตำง่ายนะฮะก็เลยไว้ที่หลัง แต่ยังไม่หมดนะครับยังมีหอมกระเทียมกับกะปิอีก วันนี้เครื่องแกงจัดเต็มเลยนะครับ แบบเข้มข้นกันไปเลยทีเดียว ต่อด้วยหอมกระเทียมนะครับ ครับปิดท้ายด้วยกะปินะครับ หอมมากเลย ครับนี่ก็เป็น เครื่องแกงแกงป่านะครับที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถึงเครื่องถึงรสชาติแน่นอนนะครับ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ